นางสาวสุดารัตน์ แป้นทอง คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา บทเสภาสามัคคีเสวก ตอน วิศวกรรมา อันชาติใดไร้สันติสุขสงบ ต้องมัวรบรานร้อนหาผลไม่ ณชาตินั้น นรชน ไม่สนใจ ในกิจศิลปะวิไล ละวาดงาม แต่ชาติใดรุ่งเรือง เมืองสงบ ว่างการรบอริพล อันล้นหลาม ย่อมจำนงศิลปะ สง่างาม เพื่ออารามเรืองระยับ ประดับประดา อันชาติใด ไร้ช่าง ชำนาญศิลป์ เหมือนอารินไร้ชมบรรโลมสง่า ใครใครเห็นไม่เป็นที่ จำเริญตา เขาจะพากันเย้ย ให้อับอาย ศิลปกรรมนำใจ ให้สางโศก ช่วยบรรเทาทุกข์ในโลก ให้เหือดหาย จำเริญตาพาใจ ให้สบาย อีกร่างกายก็จะพลอย สุขสราน แม้ผู้ใด ไม่นิยม ชมสิ่งงาม เมื่อถึงยามเศร้าอุรา น่าสงสาร เพราะขาดเครื่องระงับ ดับรำคาญ โอสถใดจะสมาน ซึ่งดวงใจ เพราะการช่างนี้สำคัญ อันวิเศษ ทุกประเทศนานา ทั้งน้อยใหญ่ จึงยกย่องศิลปกรรม นั้นทั่วไป ศรีวิไลวิราชดี เป็นศรีเมือง